รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 1 1 ตุลาคม 2566 ถึง 31 มีนาคม 2567 ของนายสรวิศ ผาทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชียงอาด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ขอสรุปองค์ประกอบของการประเมินทั้ง 3 องค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ซึ่งมีทั้งหมด 5 ด้านดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้ตระหนักถึงการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยการจัดทำแผนพัฒนาปีงบประมาณ 2565 ถึง 2569 นำไปสู่การจัดทำแผนปฏิบัติราชการปีงบประมาณ 2567 และได้ดำเนินงานตามแผนที่เป็นปัจจุบัน ประกอบกับได้จัดทำแผนและพัฒนาหลักสูตรอย่างสม่ำเสมอ นิเทศการสอนผ่านกระบวนการนิเทศ และการประชุมปรึกษาหารือ ในคราวประชุมประจำเดือนทุกเดือน เพื่อให้ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอน ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอนได้จริง พร้อมทั้งได้ส่งเสริมและจัดสรรงบประมาณ ในการทำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้มีการทบทวนโครงสร้างการบริหารงานทั้ง 4 ด้าน เพื่อให้ครูและบุคลากรได้ดำเนินงานตามความสามารถและความถนัดของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และการใช้หลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี เข้ามามีส่วนในการกำกับติดตามการดำเนินงาน ทั้งในส่วนของผู้บริหาร และครู การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ได้มีการจัดตั้งสภานักเรียน และจัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรจนได้รับรางวัลชนะเลิศระดับจังหวัด ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยแบ่งครูที่รับผิดชอบอย่างชัดเจน เริ่มต้นจากครูประจำชั้น รายงานผ่านหัวหน้างาน และผู้บริหารเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ เปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการช่วยเหลือด้านการศึกษาต่างๆ ด้านที่ 3 การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้มีการกำหนดนโยบายการใช้เครื่องมือและนวัตกรรม ทางการบริหารโดยใช้ 234 and PDCA Model มาช่วยในการบริหารจัดการในทุกมิติ
เช่น การจัดฐานการเรียนรู้ในโรงเรียนจำนวน 9 ฐานการเรียนรู้ การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยได้ริเริ่มการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการบริหารจัดการ เพื่อให้ครูและนักเรียนสามารถจดจำจึงได้ใช้หลักการสั้นๆว่า 2 3 4 สถานศึกษาจะได้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป ด้านที่ 4 การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ข้าพเจ้าในฐานะประธานเครือข่าย ได้มีการจัดการศึกษาร่วมกับผู้บริหารในเครือข่ายทั้ง 10 โรงเรียน โดยการประสานงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียนได้มีประสบการณ์ด้านกีฬา ด้านกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือเนตรนารี ด้านการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ด้านการแข่งขันศิลปหัตถกรรมครั้งที่ 71 พร้อมกันนี้ ได้ร่วมของงบประมาณสนับสนุน เพื่อสร้างแหล่งเรียนรู้ในโรงเรียน โดยการสร้างสวนสมุนไพร ด้วยงบประมาณขององค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าต่างคำ เพื่อให้นักเรียนได้มีแหล่งเรียนรู้ และบริการชาวบ้านด้านการใช้สมุนไพร ประกอบกับได้ประสานงานกับผู้นำชุมชน ในการรักษาความปลอดภัยให้กับโรงเรียน ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของทางภาครัฐ และนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ด้านที่ 5 การพัฒนาตัวเองและวิชาชีพ ได้สมัครเข้ารับการอบรม เพื่อพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่องเพื่อให้เกิดทักษะด้านภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยีสมรรถนะทางวิชาชีพ ของผู้บริหารสถานศึกษา และได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ดังนี้ ผ่านการอบรมโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน ในหัวข้อการสร้างสื่อวิดีโอด้วย Prism Live Studio ของกระทรวงศึกษาธิการ อบรมหลักสูตรการบริหารจัดการงานการเงิน ตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา เมื่อวันที่ 27 มกราคม 2567 อบรม PA สร้างพลังการบริหารสร้างครูสอนดี ผู้เรียนมีความสุข โดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อบรมโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ในหัวข้อการตัดต่อวิดีโอโดย CapCut PC 11 มกราคม 2567 กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับองค์กรยูนิเซฟประเทศไทย ผ่านการอบรมโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ในหัวข้อรู้เท่าทันภัยไซเบอร์ พร้อมได้นำความรู้ไปใช้ในการรายงานวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้เชิงรุก ที่ใช้ซอฟต์พาวเวอร์เป็นสื่อหรือสถานการณ์ในการเรียนรู้ ความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วย 234 and PDCA Model เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการทางชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพครู PLC การตอบสนองการทรงงานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ให้ประสบผลสำเร็จ จึงมีความสนใจที่จะสร้างรูปแบบการบริหาร เรื่อง การบริหารจัดการเพื่อเสริมสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยรูปแบบ 234 and PDCA Model เป็นแนวทางในการขับเคลื่อนวิชาชีพครู บุคลากรในสถานศึกษา และนักเรียนให้มีคุณภาพ และบรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการด้วยรักและห่วงใย องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย จากผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองคายเขต 2 ในส่วนที่เป็นงานราชการได้ร้อยละร้อย พร้อมกันนี้ยังให้ความเคารพผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา และรองผู้อำนวยการทั้ง 3 ท่าน องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์ในการปฏิบัติหน้าที่ มีความคิดกล้าทำ กล้าตัดสินใจในการดำเนินงาน เพื่อความชอบธรรม และเห็นผู้เรียนและบุคลากรทางการศึกษาเป็นสำคัญ ข้าพเจ้ามีจิตอาสาสาธารณะในการเป็นประธานเครือข่าย ที่จะประสานงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัด และหน่วยงานอื่นๆ เพื่อที่จะพัฒนาเครือข่ายคุณภาพการศึกษาทุ่งหลวงต่างคำ และปฏิบัติหน้าที่โดยมีความมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานเป็นที่ตั้ง ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับนักเรียน และบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และสิทธิของบุคคล ยึดถือจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ไม่เคยโดนทำโทษทางวินัย ทั้งนี้ เพื่อดำเนินการตามนโยบาย และจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2567 ถึง 2568 ได้เพิ่มโอกาสและสร้างความเสมอภาคทางการศึกษา พัฒนาระบบป้องกันการเฝ้าระวัง และการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กตกหล่น เด็กออกกลางคัน ตามความต้องการจำเป็นรายบุคคล เพื่อไม่ให้หลุดออกจากระบบการศึกษา โดยบูรณาการความร่วมมือกับบุคคลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง